ก็ ผมไม่รู้จะอธิบายให้เพื่อนๆแบบไหนดีนะครับมันสดมากๆนะครับจากท้องทะเลนะฮะที่เราได้ไปตกกันมานะครับ ดูความสดของเขานะฮะดูการเปลี่ยนแปลงนะฮะ คือระบบเซลล์นะฮะของปลาหมึกยังไม่ตายนะครับอันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรนะ ขนาดเราหั่นเรียบร้อยแล้วเห็นไหมมีความเปลี่ยนแปลงเห็นไหม มันระลิบระยับระบบเซลล์มันยังวิ่ง โอ้โห โคจรแบบนี้
อะไรนะ อะไร
สุดยอดมากๆเลย
น้าทำซีฟู้ดแล้วมั้งเนี่ย
ดู นี่ไกด์นำเที่ยวเรานะครับ
สุดยอด
สุดหล่อไกด์สุดหล่อนะครับผม
อย่างเลย
พี่บรรจงนะครับพี่บรรจงนะฮะไกด์สุดหล่อแล้วก็แนะนำนะฮะวิธีตกนะฮะแล้วก็ได้ทำ
ทุกอย่างอ่ะ จัดให้ทุกอย่าง
น้ำจิ้ม โอ้โหแบบบอกไม่ถูก
ซีฟู้ด โคตรซีฟู้ดอ่ะ
สุดซึ้งนะฮะสุดซึ้งมากๆเลยพี่เขาสุดยอดเลย
น้ำจิ้มขี้เมาเออ
โอ้โหนี่คือไกด์นำเที่ยวเราดีๆนี่เองนะฮะก็ได้พบเจอทาง Facebook นะครับ ก็ได้มาพบเจอตัวจริงเลยได้สัมผัสได้คุยได้พูดนะครับเขาก็ได้อธิบายนะครับบนเกาะนี้นะครับ
โอ้โหสุดยอด
ก็ถือว่า
เด็ด
โอ้โห
พี่จ้า
พี่เอ้ย มันสุดยอดมากๆเลย
น้ำลายแตกแล้วมั้งเนี่ย
เพื่อนๆดูอย่าเพิ่งน้ำลายแตกฟองนะฮะอย่าเพิ่งน้ำลายไหลนะครับ นี่เลย เอา
โอเคเดี๋ยวลองชิมก่อน
เดี๋ยว ต้องเอาเลย